สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่าน ขอบคุณพระเจ้านะครับมีโอกาสได้พบพี่น้องอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับ ผมอยากจะมีโอกาสได้นำพระคำของพระเจ้าที่จะแบ่งปันหนุนใจพี่น้องซึ่งจะเป็นพระพรสำหรับท่านและก็เสริมกำลังในการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้านะครับ วันนี้อยากให้เรามาฟังพระวจนะของพระเจ้าผ่านทางพระธรรมยอห์นบทที่4ข้อที่1ถึงข้อที่26ร่วมกันครับ
ยอห์นบทที่ 4 พระเยซูกับหญิงชาวซามาเรีย เมื่อพระเยซูทรงทราบว่าพวกฟาริสีได้ยินข่าวว่าอาจารย์เยซูมีสาวกและให้บัพติศมามากกว่ายอห์น ความจริงพระเยซูไม่ได้ทรงให้บัพติศมาเองแต่สาวกของพระองค์เป็นผู้ให้ พระองค์จึงเสด็จออกจากแคว้นยูเดียกลับไปที่แคว้นกาลิลีอีก พระองค์จำเป็นต้องเสด็จผ่านแคว้นซามาเรียจึงเสด็จผ่านเมืองหนึ่งชื่อสิคาในแคว้นซามาเรียซึ่งอยู่ใกล้ที่ดินที่ยาโคบให้กับโยเซฟบุตรของตน บ่อน้ำของยาโคบก็อยู่ที่นั่น พระเยซูทรงเดินทางมาเหน็ดเหนื่อยจึงประทับลงที่ข้างบ่อ มีหญิงชาวซามาเรียคนหนึ่งมาตักน้ำพระเยซูตรัสกับนางว่าขอน้ำให้เราดื่มบ้าง ขณะนั้นสาวกของพระองค์เข้าไปซื้ออาหารในเมือง หญิงชาวซามาเรียทูลพระองค์ว่า ทำไมท่านซึ่งเป็นคนยิวจึงมาขอน้ำดื่มจากดิฉันซึ่งเป็นหญิงชาวซามาเรีย เพราะพวกยิวไม่คบหาพวกซามาเรียเลย พระเยซูตรัสตอบนางว่า ถ้าเธอรู้จักของที่พระเจ้าประทานและรู้จักผู้ที่พูดกับเธอว่าขอน้ำให้เราดื่มบ้าง ก็คงจะขอจากท่านผู้นั้น และผู้นั้นก็คงจะให้น้ำดำรงชีวิตแก่เธอ นางทูลพระองค์ว่าท่านเจ้าคะท่านไม่มีถังตักและบ่อนี้ก็ลึกท่านจะเอาน้ำดำรงชีวิตนั้นมาจากไหนท่านใหญ่กว่ายาโคบบรรพบุรุษของเราผู้ให้บ่อน้ำนี้แก่เราหรือ ยาโคบเองก็ดื่มจากบ่อนี้รวมทั้งบุตรทั้งหลายและสัตว์เลี้ยงของท่านด้วย พระเยซูตรัสตอบว่า ทุกคนที่ดื่มน้ำนี้จะกระหายอีกแต่คนที่ดื่มน้ำที่เราจะให้กับเขานั้นจะไม่มีวันกระหายอีกเลย น้ำที่เราจะให้เขานั้น จะกลายเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขาพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ นางทูลพระองค์ว่าท่านเจ้าคะขอน้ำนั้นให้ดิฉันเถิดเพื่อดิฉันจะได้ไม่กระหายอีกและจะได้ไม่ต้องมาตักที่นี่ พระเยซูตรัสกับนางว่าไปเรียกสามีของเธอมาที่นี่ นางทูลพระองค์ว่าดิฉันไม่มีสามีค่ะ พระเยซูตรัสกับนางว่า เธอพูดถูกที่ว่าไม่มีสามีเพราะเธอมีสามีถึง5 คนแล้วและคนที่มีอยู่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่สามีของเธอเรื่องนี้เธอพูดจริง นางทูลพระองค์ว่าท่านเจ้าคะดิฉันเห็นจริงๆแล้วว่าท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ บรรพบุรุษของเรานมัสการที่ภูเขานี้ แต่พวกท่านบอกว่า สถานที่นมัสการนั้นต้องอยู่ที่เยรูซาเล็ม พระเยซูตรัสกับนางว่า หญิงเอ๋ยเชื่อเราเถิด คงมีสักวันหนึ่งที่พวกเธอจะไม่ได้นมัสการพระบิดาทั้งที่ภูเขานี้หรือที่เยรูซาเล็ม สิ่งที่พวกเธอนมัสการนั้นเธอไม่รู้จัก สิ่งที่พวกเรานมัสการนั้นพวกเรารู้จัก เพราะความรอดมาจากพวกยิว แต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้วคือเมื่อคนที่นมัสการอย่างแท้จริงจะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นมานมัสการพระองค์ พระเจ้าเป็นพระวิญญาณและคนที่นมัสการพระองค์จะต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง นางทูลพระองค์ว่า ดิฉันทราบว่าพระเมสสิยาที่เรียกว่าพระคริสต์จะเสด็จมา เมื่อพระองค์เสด็จมาพระองค์จะทรงชี้แจงทุกสิ่งแก่เราพระเยซูตรัสกับนางว่า เราผู้ที่พูดกับเธอเป็นผู้นั้น
พี่น้องครับ มีผู้รับใช้พระเจ้าท่านหนึ่งนะครับได้กล่าวว่า หากเราเปรียบการอธิษฐานเป็นเหมือนลมหายใจ การนมัสการพระเจ้า ก็เปรียบเหมือนหัวใจที่ยังเต้นอยู่ ขอบคุณพระเจ้านะครับเชื่อว่าพี่น้องทุกท่านยังมีหัวใจที่ยังเต้นอยู่ ในการนมัสการพระเจ้าในทุกช่วงเวลาในชีวิตของพี่น้องอาเมนไหมครับ วันนี้นะครับเราจะมาศึกษาจากพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับเป็นตอนที่พระเยซูคริสต์ได้พบกับหญิงชาวสมาเรียคนหนึ่งที่บ่อน้ำในหมู่บ้านสิคาแคว้นสมาเรียนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าผู้หญิงคนนี้นะครับเธอได้มาตักน้ำที่บ่อน้ำนั้น ในเวลาเที่ยงวัน ซึ่งเป็นเวลาที่คนส่วนใหญ่จะไม่มาตักน้ำที่บ่อน้ำในเวลานั้น นะครับคนส่วนใหญ่จะมาตักน้ำในช่วงเวลาเช้าและก็เวลาเย็นนะครับสิ่งนี้ชี้ให้เราเห็นถึงปัญหาในชีวิตของผู้หญิงคนนี้บางอย่างนะครับเธออาจจะปิดซ่อนบางสิ่งบางอย่างในปัญหาในชีวิตของเธอจนเธอไม่อยากจะพบเจอกับผู้คนทั่วไปนะครับ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า และพระองค์ได้ทรงทราบถึงปัญหาในชีวิตของ ผู้หญิงคนนี้อย่างดี และพระองค์ปรารถนาที่จะมาพบกับผู้หญิงคนนี้ที่บ่อน้ำแห่งนั้นนะครับพี่น้องครับปัญหาของผู้หญิงคนนี้คืออะไร ในพระธรรมยอห์นบทที่4ข้อ16ถึงข้อที่20นะครับได้บอกถึงปัญหาของผู้หญิงคนนี้นะครับนั่นก็คือเธอกำลังแสวงหาความรักที่แท้จริงนะครับ เธอได้แสวงหาความรักจากผู้ชาย โดยเธอแสวงหาความรักโดยเธอมีสามีมาแล้วที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเธอถึง5คนด้วยกัน และในเวลานี้เธอก็มีความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องกับผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่สามีของเธอนะครับ เราได้เห็นว่า เธอแสวงหาความรัก ที่จะมาเติมเต็มหัวใจที่เหี่ยวแห้งในชีวิตของเธอนะครับด้วยเหตุนี้เองการตั้งต้นการสนทนาของพระเยซูคริสต์กับหญิงชาวสมาเรียคนนี้พระเยซูได้ยกตัวอย่างเรื่องของน้ำนะครับ พระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาหาผู้หญิงคนนี้แล้วก็ได้ขอน้ำจากผู้หญิงคนนี้นะครับแล้วก็ในข้อที่10นะครับพระองค์ก็ได้บอกกับเธอว่า ถ้าเธอรู้จักพระองค์เธอเองจะเป็นคนที่ขอน้ำจากพระองค์แล้วพระองค์จะให้น้ำธำรงชีวิตหรือน้ำแห่งชีวิตกับเธอนะครับ พี่น้องครับ เมื่อผู้หญิงคนนี้ได้ฟังสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้บอก ผู้หญิงคนนี้อาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสกับเธอนะครับ และเธอก็ถามพระเยซูบอกว่าท่านเจ้าคะ ท่านไม่มีถังตักน้ำ และบ่อน้ำนี้ก็ลึกท่านจะได้น้ำธำรงชีวิตนั้นมาจากไหน ท่านเป็นใหญ่กว่ายาโคบบรรพบุรุษของเรา ผู้ที่ได้ให้บ่อน้ำนี้แก่เราหรือพี่น้องครับ และพระเยซูคริสต์ตอบผู้หญิงคนนี้ว่ายังไงครับ พระเยซูตอบกับผู้หญิงคนนี้ว่า ทุกคนที่ดื่มน้ำนี้จะกระหายอีก แต่ผู้ที่ดื่มน้ำซึ่งเราจะให้แก่เขานั้นจะไม่กระหายอีกเลย น้ำซึ่งเราจะให้แก่เขานั้นจะบังเกิดเป็นน้ำพุในตัวเขาพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ ครับพี่น้องครับ พระองค์กำลังบอกเธอว่า พระองค์เป็นผู้เดียวที่จะสามารถเติมเต็มหัวใจที่เหี่ยวแห้งของเธอให้อิ่มได้ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้านะครับ พี่น้องครับพระเจ้าสร้างมนุษย์ด้วยความรักและความเมตตานะครับ พระคัมภีร์บันทึกว่าตั้งแต่ดั้งเดิมนั้นมนุษย์มีชีวิตที่เต็มไปด้วยสันติสุขมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าและนมัสการพระเจ้า แต่เนื่องจากว่ามนุษย์ได้ล้มลงในความบาปนะครับมนุษย์จึงถูกแยกและตัดขาดจากความสัมพันธ์กับพระเจ้า และมนุษย์ก็มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายสับสนแล้วก็แสวงหาหลายสิ่งหลายอย่างมาเติมเต็มชีวิตของเขา แต่ไม่สามารถเติมเต็มชีวิตของเขาให้อิ่มได้นะครับ ดังนั้น จึงมีวิธีเดียวที่เราจะสามารถมีความสุขแท้ได้ ก็คือการที่เราเองได้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าและนมัสการพระเจ้าเที่ยงแท้แต่เพียงพระองค์เดียว พี่น้องครับ พระองค์เป็นผู้สร้างเราแต่ละคนขึ้นมาด้วยความรักและความเมตตา แม้ว่าเราจะปฏิเสธพระองค์ หลงทางไปจากพระองค์ แต่พระองค์ก็ทรงตามหา เราทั้งหลายเสมอ เหมือนที่พระองค์ได้ทรงตามหาหญิงชาวสมาเรียคนนี้จนพบกับเธอในวันนั้นนะครับและพระองค์ก็ได้บอกกับเธอว่าพระองค์รักเธอมากและเธอเป็นที่รักของพระองค์ พี่น้องครับ พระองค์ปรารถนาที่จะให้ผู้หญิงคนนี้ได้พบความสุขแท้ในชีวิตและปรารถนาที่จะให้ผู้หญิงคนนี้ได้นมัสการ พระเจ้าเที่ยงแท้แต่เพียงพระองค์เดียวนะครับ แม้ว่าชีวิตของเธอนั้นจะเต็มไปด้วยความบาปนะครับแต่พระเยซูคริสต์มาในโลกนี้เพื่อที่จะมารับโทษความผิดบาปและให้อภัยแก่เธอและก็มนุษย์ทุกคนในโลกนี้บนไม้กางเขนเพื่อที่จะสามารถให้เธอและก็มนุษย์ทุกคนในโลกนี้ได้สามารถกลับคืนดีกับพระเจ้าและก็นมัสการพระเจ้านะครับพี่น้องครับ เมื่อผู้หญิงคนนี้ได้เริ่มสนทนากับพระเยซูคริสต์หญิงชาวสมาเรียคนนี้เขาก็เริ่มเปิดใจกับพระเยซู และก็ได้สอบถามเรื่องที่สำคัญ เรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการนมัสการ และเธอก็ถามถึงสถานที่ที่จะไปนมัสการด้วยนะครับเพราะว่าเธอ ได้มีความเข้าใจ นะครับว่าความแตกต่างของการนมัสการของชาวยิวและชาวสมาเรียนั้นอยู่ที่สถานที่ที่ไปนมัสการนะครับเพราะว่าชาวสมาเรียนั้นจะนมัสการที่ภูเขานะครับแล้วก็เราได้รู้เบื้องหลังก็คือเป็นภูเขาเกริซิมนะครับและชาวยิวก็จะไปนมัสการที่กรุงเยรูซาเล็มนะครับ พี่น้องครับในปัจจุบันนี้อาจจะเปรียบได้ว่าเยรูซาเล็มเป็นเหมือนกับคริสตจักรนะครับที่เราไปนมัสการ หรือที่ภูเขาเกริซิมก็อาจจะเปรียบเหมือนกับการนมัสการทางออนไลน์นะครับ พี่น้องครับ แท้ที่จริงแล้ว ปัญหาไม่ใช่สถานที่ที่เราจะไปนมัสการ เรานมัสการพระเจ้าที่ไหนก็ได้ นมัสการพระเจ้าที่บ้านที่ทำงานหรือที่คริสตจักรนะครับแต่ปัญหานั้นในพระคัมภีร์ได้กล่าวว่าปัญหาที่แท้จริงคือ อยู่ในข้อที่22ครับบอกว่า ซึ่งเจ้านมัสการนั้นเจ้าไม่รู้จักซึ่งเรานมัสการเรารู้จัก ปัญหานั้นก็คือ นมัสการพระเจ้าโดยที่ไม่รู้จักพระเจ้าพี่น้องครับนี่คือปัญหาและก็จุดอ่อนในชีวิตของเรา เราอาจจะนมัสการพระเจ้าโดยที่เราไม่รู้จัก หรืออาจจะนมัสการเป็นเหมือนรูปเคารพก็ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่พระคัมภีร์บอกว่า ไม่สามารถนำเราไปสู่ความรอดที่แท้จริง เหตุฉะนั้นพี่น้องครับเราต้องนมัสการพระเจ้าแท้จริง เราต้องเป็นผู้นมัสการที่ถูกต้องมีท่าทีที่ถูกต้องในการนมัสการพระเจ้าไม่ว่าเราจะอยู่ในที่แห่งไหนนะครับ นอกจากนั้นนะครับพี่น้องพระคัมภีร์ตอนนี้ยังทำให้เราได้เห็นด้วยว่า จะนมัสการพระเจ้าอย่างมีความหมายในชีวิตของเราได้อย่างไรนะครับในตอนท้ายของการสนทนา ของพระเยซูคริสต์กับหญิงชาวสมาเรียคนนี้นะครับในข้อที่23และข้อที่24นะครับได้บอกว่า แต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้ว คือเมื่อผู้ที่นมัสการอย่างถูกต้องจะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นนมัสการพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ และผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง ขอบคุณพระเจ้านะครับ อ่านพระคำของพระเจ้าตอนนี้แล้วก็หนุนใจเรามากว่า ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ว่ามนุษย์เราแสวงหาพระเจ้าหรือแสวงหาการนมัสการเท่านั้น แต่พระเจ้าองค์เที่ยงแท้ก็แสวงหาผู้ที่นมัสการพระเจ้าอย่างแท้จริงผู้ที่นมัสการพระองค์อย่างถูกต้องด้วย พี่น้องครับ เราจะนมัสการพระเจ้าอย่างมีความหมายจริงๆก็ต่อเมื่อเรานมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริงนะครับซึ่งหมายถึงการนมัสการพระเจ้าที่ออกมาจากจิตวิญญาณของเรา ด้วยความจริงใจ เพื่อถวายแด่พระเจ้าอย่างแท้จริงนะครับ พี่น้องครับ ในบรรดาสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างทั้งหมด มนุษย์ถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า และพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์รู้จักกับพระเจ้าและนมัสการพระเจ้าเที่ยงแท้แต่เพียงพระองค์เดียวนะครับ เราถูกสร้างมาเพื่อให้นมัสการพระเจ้า และสิ่งแรกที่เราควรจะกลับมาและก็รื้อฟื้นในชีวิตของเราก็คือการนมัสการพระเจ้า พี่น้องครับ การนมัสการเป็นการตอบสนองความจริงอยู่2อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือการตอบสนองความจริงของพระเจ้าตามที่พระองค์ทรงเป็นนะครับ เมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ เราตอบสนองความจริงตามความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับและอย่างที่สองครับ การนมัสการเป็นการตอบสนองความจริงในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำในชีวิตของเราพี่น้องครับ การนมัสการเป็นการตอบสนองพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์ทรงเป็น และในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำในชีวิตของเรา ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับแต่ว่าในยุคสมัยนี้บางครั้งสิ่งเหล่านี้ก็หายไปในการนมัสการพระเจ้าในชีวิตของเรานะครับในพระธรรมโรมบทที่1ข้อที่21นะครับบอกเราว่า เพราะถึงแม้ว่าเขาทั้งหลายได้รู้จักพระเจ้าแล้วเขาก็ไม่ได้ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ให้สมกับที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า หรือหาได้ขอบพระคุณไม่แต่กลับคิดในสิ่งที่ไม่เป็นสาระและจิตใจโง่เขลาของเขาก็มืดมัวไป พี่น้องครับพระคัมภีร์บอกว่าถึงแม้ว่า เขาได้รู้จักกับพระเจ้าแต่เขาได้สูญเสียการนมัสการที่เขารู้จักไปนะครับคือไม่ได้นมัสการและถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้สมกับที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้านะครับพี่น้องครับอยากให้เราได้นมัสการพระเจ้าอย่างแท้จริง แล้วก็ได้ถวายเกียรติพระเจ้าให้สมกับที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้านะครับและในพระคัมภีร์ได้พูดต่อบอกว่า และหาได้ขอบพระคุณไม่ ก็คือไม่ได้นมัสการในสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำในชีวิตของเราด้วยนะครับพี่น้องครับ ถ้าเราไม่ได้นมัสการตามความจริงที่พระองค์ทรงเป็น และไม่ได้ตอบสนองตามสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำในชีวิตของเรา เราก็จะเอาบางสิ่งบางอย่างใส่เข้ามาในความคิดของเรานะครับซึ่งพระคัมภีร์บอกว่า แต่เขากลับคิดในสิ่งที่ไม่เป็นสาระและจิตใจโง่เขลาของเขาก็มืดมัวไป ดังนั้นพี่น้องครับการนมัสการจึงเกี่ยวข้องกับทุกสิ่งในชีวิตของเรานะครับการนมัสการเกี่ยวข้องกับบทเพลงที่เราร้องออกมาการนมัสการเกี่ยวข้องกับดนตรีที่เราเล่นในการสรรเสริญนมัสการ การนมัสการเกี่ยวข้องกับการอธิษฐานคำอธิษฐานที่เราเสนอออกมา การนมัสการเกี่ยวข้องกับท่าทางอารมณ์ที่เราแสดงออก การนมัสการเกี่ยวข้องกับท่าทีในการถวายของเราการนมัสการเกี่ยวข้องกับพระคำที่เราได้ฟังและก็ตอบสนองสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเกี่ยวข้องกับการนมัสการในชีวิตของเราครับ พี่น้องครับและในพระธรรมของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งในโรมบทที่12ข้อที่1กล่าวว่าพี่น้องทั้งหลายด้วยเหตุนี้โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่านทั้งหลาย พี่น้องครับ พระเจ้าของเรามีพระเมตตากรุณาต่อเราอย่างมากมาย พระองค์สร้างเรา อวยพรเรา ไถ่เราจากความบาปประทานสันติสุขแท้ให้กับเรา ดังนั้นการนมัสการของเรานะครับจึงไม่ได้หยุดลงในวันอาทิตย์เท่านั้น แต่ให้ทุกวันเรามีชีวิตที่บริสุทธิ์ในทุกด้าน ดำเนินชีวิตคิดทำอะไรก็ตามที่พระเจ้าพอพระทัยเพราะสิ่งนี้คือการนมัสการโดยวิญญาณจิตของเราด้วย พี่น้องครับ อาจารย์เปาโลได้แนะนำเคล็ดลับ ที่จะทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตที่นมัสการพระเจ้าหรือเปลี่ยนทุกการกระทำให้เป็นการกระทำของการนมัสการ อาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้ในโคโลสีบทที่3ข้อ23ว่า ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใด ก็จงทำด้วยความเต็มใจเหมือนกระทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่เหมือนกระทำแก่มนุษย์ พี่น้องครับ ถ้าเราทำทุกอย่างเสมือนกระทำถวายแด่พระเจ้า สิ่งที่เราทำนั้นจะกลายเป็นการนมัสการ สถานที่ที่เราอยู่จะกลายเป็นสถานนมัสการ เป็นที่ที่เราถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้า และเมื่อคนอื่นๆเห็นชีวิตของเรา เขาก็จะเห็นความรักของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเราและเขาก็จะอดไม่ได้ครับที่จะขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันกับเรา พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้แต่องค์เดียว และพระองค์ปรารถนาให้เรานมัสการพระองค์ พี่น้องครับซึ่งหมายความว่าเราจะนมัสการพระเจ้าเราจะยกย่องสรรเสริญพระเจ้าด้วยการกระทำต่างๆในชีวิตของเรา ในวันอาทิตย์ ก็ดี หรือเราจะมอบทั้งชีวิตให้กับพระองค์ในอีก6วันที่เหลือเพื่อที่ชีวิตของเรานั้นจะเป็นชีวิตที่นมัสการพระเจ้าอย่างแท้จริง ขอบคุณพระเจ้านะครับเชื่อว่าพี่น้องจะมีหัวใจที่ยังเต้นอยู่เพราะว่าเรามีชีวิตแห่งการนมัสการพระเจ้า ในทุกช่วงเวลาในชีวิตของเรานะครับในเวลานี้ผมอยากจะอธิษฐาน ขอพระพรที่มาจากพระเจ้าสำหรับชีวิตของพี่น้องและพวกเราทั้งหลายด้วยกันนะครับขอให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่และสูงสุดพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ขอบพระคุณพระเจ้าที่เราได้เรียนรู้ถึงสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราทั้งหลายคือการที่เราเองจะมีชีวิตแห่งการนมัสการพระเจ้า ไม่ว่าเราจะอยู่แห่งหนไหนเราจะนมัสการพระองค์ไม่ว่าเราจะเป็นเช่นไรเราจะนมัสการพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่การนมัสการเป็นสิ่งที่เติมเต็มหัวใจของเราทั้งหลายที่ปรารถนาพระองค์และไม่รู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่จะเติมเต็มหัวใจของเราทั้งหลายได้นอกจากความรักของพระเจ้าความสัตย์ซื่อของพระเจ้าที่เราทั้งหลายได้รับพระองค์เจ้าค่ะเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของเราและเมื่อเรานมัสการพระองค์เรารู้ว่าเราสัมผัสกับความรักของพระเจ้าความสัตย์ซื่อของพระเจ้าในชีวิตของเราทั้งหลายได้ลูกขอบพระคุณพระเจ้าขออวยพรพี่น้องทุกท่านที่มีโอกาสได้รับฟังพระวจนะของพระเจ้า ในวันนี้ให้เขาได้รับพระพรและการหนุนน้ำใจมีกำลังในการเผชิญและก้าวไปกับพระเจ้าให้ทุกช่วงชีวิตของเราได้นมัสการพระเจ้าให้การกระทำทุกอย่างของเราทั้งหลายนั้นเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ข้าพระองค์ขอขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราได้มีโอกาสได้พบกันอีกครั้งหนึ่งขอพระเจ้าได้อวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับและขอพี่น้องได้โปรดติดตามนะครับสำหรับคลิปวิดีโอคำแบ่งปันของทางคริสตจักรชุมแพ แล้วก็ขอพี่น้องได้ กดแชร์กดไลค์หรือว่าแบ่งปันสิ่งที่เป็นพระพรเหล่านี้ไปถึงพี่น้องไปถึงคนที่พี่น้องรักและก็เพื่อนบ้านของท่านด้วยนะครับขอพระเจ้าได้อวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ